ไม่โดนเนี่ยก็เมื่อกี้ชนะเลย
อื
ถ้าไม่เดินผิดนะ
ม มั้ง
นั่นไงเดินผิดเลย
ไม่ค่อย
ชิวตัวเนี้ยชิวเลือกว่าชิวอยากได้ตรงไหน
พื้นที่ข้างนอก
ข้างนอกแล้วเราทำไง
อ๋อ จำได้แล้ว
ตอนไปแข่งไม่มีใครมาบอกอย่างนี้นะ
อืม ได้นึกแล้วใช่
นึกแล้วว่าต้องใช่แน่ๆอันนี้ถือว่าจบแล้ว
มา
ลูกเม็ดต่อไปเนี่ยเดินเม็ดนี้กดค้ำหลาเพื่อขยายโซนบ้านได้แข็งแรง หรือว่าถ้าชิวไม่เดินก็ได้ชิวมาโจมตีก็ได้
ไม่เอา
แต่อยู่ที่ว่าแผนชิวอ่ะชิวอยากได้อะไร
พื้นที่
ใครๆเขาอยากได้พื้นที่ทั้งนั้นแหละครับ
อืม
อืม
ชุงอย่าล้มนั่งดีๆเดี๋ยวก็ล้ม
ไม่ล้ม
ก็
ก็คือไม่ต้องล้มให้ได้ใช่ไหมครู
ว่านั่งดีๆ
ลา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 
ชิวเก่งจังเลย
ก็ลองมาจากครูโจวี
เหมือนตรงไหนไม่เห็นเหมือนเลย
โอ้ย ครูมาอย่าง
เล่นยากๆนะ ชิวทำไง เดินที่ไหนล็อกเนี่ย ในสถานการณ์ที่มันซับซ้อนอ่ะในโซนที่เราไม่รู้ถูกต้องไหมเราเล่นให้ตัวเองแข็งแรงและจะได้ไม่มีปัญหา
เรา
เม็ดไหนที่เราคิดว่าควรที่จะช่วย
อีพี่
เม็ดนี้
เขาน่าจะรอดมากกว่า
ถ้าเราอยากช่วยเราช่วยยังไง
เอาออก
น่าสนใจครับ อันนี้ก็โอเคแต่ว่าในสถานการณ์เราต้องมองเพื่อนเราอยู่ตรงนี้
อ๋อเข้าใจ
เราก็เดินนี่
เออเดี๋ยวนี้
แต่ว่ารูปจริงๆเราต้องอัตลิ
ใช่
พี่นาต่อออก ทำไงถ้าบักเกลือ
เราเออ
อัตลิ
เราเชื่อ เออเนี่ยเราต้องเดินนี่
เดินนี่ก็ได้ครับเดินนี่ดีกว่า
อืม
แต่ถ้าจริงๆแล้วเราเดินนี่ก่อน มีสองขาตัดมีปัญหาไหม
มี
อัตลิ
อืม
พี่นาเชื่อม ทำไงต่อ
ฮะ
อันเนี้ย
ใช่
ดูนี่
หนูเจอคนหนึ่งคนเขาวางแบบยังไงอะ
ยังไงอ่ะ
แบบเขาเอานิ้วไหนกดแบบกึกแล้วก็เขาบอกว่าไม่เจ็บ
อ่ะฮะ
หนูอะเขาวางทีไรหนูเสียวเขาเสียวทุกที
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
เสียวแบบ
กระดานล้มเหรอ
ดังมากดังมาก
ก็บอกวางเบาๆได้ไหม
ไม่เขาไม่ได้วาง เรียกว่าไม่ได้ดังมากแบบเรียกว่าดังนิดนึงแต่ก็ดังมาก
ก็บอกเขาวางดีๆได้ไหมถ้าวางไม่ดีเราจะกินเธอหมดกระดานนะ เดี๋ยวนี้ ทำไงปิดบ้าน ใช่ทำไมเราไม่ปิดตรงนี้ทำไมต้องปิดตรงนี้ด้วย
ฝั่งนี้อ่อนแอ
เราจะเอาบ้านฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้เมื่อเราปิด สีขาวเดินแล้วเราจะถูกจับ
นี่
พี่นาเดินนี่อาช่วยแล้วค่อยมากิน เวลากินต้องปิด ประตูยังไง ยังไงต่อ ถูกแล้ว อัตตาลิ พี่นาได้เซนเป้
นี่นอนดึก
อันนี้ชิวก็ได้บ้านเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ก็รอด
โอเคทำไมชิวถึงเลือกจับกินล่ะครับ
เพราะ
ใจเย็นนะค่อยๆคิดนะไม่ต้องรีบมีเวลาหลายคน
จะได้ให้กลุ่มเยอะๆเอ๊ะที่จริงมันก็รอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวฟังคอมเมนต์สิ
ถูกต้องไหมล่ะ
เออมันตายได้ตลอดเวลา
ถ้า สมมติว่าชิวจะกินกินชัวร์ได้กินแน่นอนแต่ถ้าสีขาวเดินนี่ชิวทำไง
เดินนี่ก็ยังกินได้
ลองเดิน
ถือว่าคุ้มหมดด้วย
อัตตาลิ ทำไงต่อ คำถามคือสีขาวกินสีดำได้ไหม
ไม่ได้
ถ้ากินไม่ได้แล้วเราจะเดินกินเพื่ออะไร
ไม่ได้
เห็นไหมสุดท้ายเราก็เสียเซนเต้ฟรี
ไม่ได้
ทำไม ว้ายเสียเซนเต้ฟรี
4 เม็ดกระโดดได้ ห้า
แล้ว
อืม
4 1 2 3 4 5ก็ครบแล้วนี่ สามกระโดดสี่แต่ว่าที่มันกว้างพอแล้ว อ่ะทีนี้ก่อนเล่นพี่นาถามก่อนประเมินแต้มช่วงต้นเกมสีอะไรนำ
ทำ
สีดำนำ
แต่ท้ายเกมอะขาวทำแน่
ไม่ต้องฟันธงขนาดนั้น ทีนี้เรามาดูต่อช่วงต้นเกมดำนำละ ชิวจะบุกต่อหรือว่าจะปิดบ้าน
ปิดบ้านดีกว่านะ
เพราะอะไรอ่ะ
มันจะเหนื่อยค่ะ
เวลาปิดบ้านเราต้องหาจุดที่มีพื้นที่เยอะๆหรือว่าจุดที่เขาจะเข้าบ้านเราได้ถูกต้องไหม ตรงไหนเอ่ย เพราะเขาจะเข้าฝั่งนี้เราปิดยังไงดีล่ะ ก็ได้ครับ อันนี้เห็นไหมปิดตรงๆ มีปิดอีกแบบวิธีหนึ่ง เรียกว่าโจมตีอ่ะฝั่ง อันนี้ก็ได้ทะแยง อันนี้มีกี่เส้น
อ๋อ
สองใช่ไหมครูตัดเลย
อือฮึ
ครูตัดเสร็จ ถ้าขาวรับเราก็ทำไง
ติด
ตัดสู้ ถูกต้องไหมครับ ถ้าขาวรับนี่เราก็ตัดสู้
อืม
แบบนี้ขาวก็จะเสียพื้นที่ไปนะ แต่ถ้าอยากปิดบ้านปิดให้แข็งแรงอย่างนี้ ตามมา
อืม
โอเค อย่างนี้ทะแยงก็ได้ครับ แต่อย่างนี้อาจจะชิดเกินไปหรือเปล่า เดินได้เหมือนกัน แต่ว่าชิวต้องอ่านหมากสู้อ่ะ
อือฮึอืม
เอาไม่แน่เหรอ
ไม่เอาเม็ดเดิมครู
โอเค เราซื่อสัตย์ พี่นาจะลบคะแนนเรา พูดเล่นพูดเล่น แกล้งชิวสนุกจังเลย ชิวพอแล้ว
นะ
พี่นาเดินนี่ครับ
อืม
เมื่อมีคนมาชิดเราเราต้องทำไง
เราต้อง
เก่งมาก ตั้งแข็งแรง ช้าๆนะ
บรรยากาศกำลังจริงจังจริงจังกันอยู่ แล้วก็มีเสียงเมื่อกี้
หมดกระดาน
ถูกต้อง
ยอมแพ้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โห โดนตีทั้งเกม